พี่วินมาตอนหมดพอดีเลย หมดตูดแล้ว
เปิดไปแล้วเหรอ ได้อะไรมาบ้าง
ได้ซิกวินน่ะ <laughs> แล้วก็ได้ Furina ด้วย แล้วก็ได้ Lost Player มาเล่มนึง
มึงไม่คอนเทนต์ไง เดี๋ยวมึงดูกูนี่ คลิปเปิดกาชาไฟไฟพี่ยังไม่เสร็จอ่ะ พี่ก็เลยไม่ได้อัพ
งูเข้ามาไม่ได้ทำอะไรเลย เปิดเลยอ่ะ
เปิดอะไรก็ได้ <coughs> ทุกวันนี้ตู้นี้ก็ยังอยู่เลยด้วย <laughs> การอธิษฐานแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้น <laughs> กูไม่เปิด <laughs> เก็บเอาไว้กันนะ
บอกเขาไปเล่นมากี่ปีแล้ว
แบบอยู่มาอย่างยาวนานเลย อันนี้ดาบพี่เลือกไปแล้วนะ เพราะว่ามันขึ้นนอติแล้วมันรำคาญนะก็เลยเลือกไปเลยว่าจะเอาดาบ ส่วนประวัติก็จริงๆไม่ต้องดูหรอก เห็นอยู่แล้วว่าล่าสุดเปิดอะไรมา โชว์อภิวิหารให้เราเห็นหน่อยสิพี่วิน <laughs> อภิวิหารของพี่อะ <laughs> งอนฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ต่อ เราต้องแบบหลักสูตรเปิด Genshin มันมีเศษ2อ่ะ ขอเคลียร์เศษก่อนได้ไหม เศษมันแบบขัดใจ เอาเศษออกก่อน ดีนะแบบไม่กดเศษแล้วก็ออกเลยอะไรเงี้ย นี่แหละ อภิวิหารตรงตัวข้าไม่เคยมีเลยสักครั้ง ไม่เคยมีอภิวิหารใดๆเกิดขึ้นกับ <laughs> ID กูเลย <laughs> จัดไป 10,000 เพชร 46 เดี๋ยว
ช่วงนี้มันเก็บแต้มอยู่นี่ สุดตู้ทุกเกมอ่ะ
โอ้โห ถ้านับจากอันเก่าก็40แล้วมั้ง มึงเป็นใครเนี่ย
กล้าหมิงไง
เอ้ย นับจากอันเก่า30 อันเนี้ย40โนเอล กัน UV2 C6 เลยพี่ <laughs> กัน UV2 เลยอ่ะ
เกมที่จริงใจ
รู้สึกไม่ค่อยดีเลย 50 แล้วนะ <laughs> รู้สึกความรู้สึกคุ้นๆ เหมือนเพิ่งเคยเจอมาเมื่อไม่นานนี้ <laughs> เอาวะ อะไรอ่ะ มันนี่โนเอล แล้วมันก็จะให้โนเอลกูอย่างเดียวเลย
ออกย้ำความสำเร็จมาก
นะ60 ออกทอง เนื่องจากมันการันตีนะ เราก็เลยไม่ลุ้นว่าจะได้หรือไม่ได้ แต่เราจะลุ้นว่าได้2ตัวทีเถอะ
เบิ้ลไหม
何をぼーっと突っ立っているんだい？
ไม่ได้เห็นเบิ้ลมานานแล้ว
เห็นหน้าสุดก็โบเนียกับโทปาส ความตื่นเต้น ไม่ได้นับเลยมันอันที่เท่าไหร่นะ นี่ไง จริงด้วย <laughs> เป็นตัวจริงๆด้วย
เอามึงไม่เปิดโนเอลหรือเปล่าเนี่ย โนเอลโผล่มาโผล่มาเรื่อยๆ
โนเอลเขามาปั๊มไอ้นี่ให้กูต่างหาก Star Glitter เนี่ย
<laughs>
พี่จะไม่ไปทางปลดอะแต่พี่จะไปหาไอเวนดี้ เพราะดาบมันสวย แล้วความชิบหายก็จะมาตรงเปิดอาวุธเนี่ยแหละเชื่อกู ถ้าได้ธนูซิกวินมานี่คือเกลือมากปะเนี่ยธนูที่ไม่มีประโยชน์อะไรกับไอ้นี่ปะ
มึงจะเอาทำไมมึงก็ล็อกสิ
มันล็อกได้ที่ไหนล่ะเกมเหี้ยเนี่ย
หลุดเหรอ <chuckles> หลุดที่ล็อก <chuckles>
อาวุธต้องมาแล้วจะมาตัวเปล่าไม่ได้นะ Furina มันไม่เท่ ไม่งั้นก็ต้องเอาอาวุธนิโร่ไปใส่นะมันไม่สวย
แฟชั่นโคตรผ่าบรรลัย <laughs>
เฮ้ยอ่ะ แม่นึกว่าทอง นี่แหละความบรรลัยกูมาละ480กูมีมั้ยนี่ มีปะมีอยู่373เฮ้ยอ่ะ เรือ ไม่นะ ไม่มีอาวุธ กูอยากได้ดาบอ่ะ ทำไงดีอ่ะ กูจะต้องไปจบแบบเดิมเหรอที่กด ESC แล้วก็กดคัดลอก IUID กูอะ กูจะไปทางนั้นอีกแล้วเหรอ เกมนี้ไม่มีวิธีการเก็บเพชรเร็วๆใช่ไหม เก็บมาทั้งหมดเท่าที่เก็บได้แล้วอีเวนต์ล่าสุดยังไม่ได้เข้า เอา Furina เอาไปก่อน
ความเชื่อ
楽しい旅になるといいね。
ทำไปนี่เหรอคุณใส่เหรอ
คุณใส่ด้วย เอาเจ้า Furina ออกมาแล้วทำไม Furina ไม่ออกมาเนี่ยถ้าไม่มีจริงๆนี่อาวุธน่าจะต้องไปเอาอาวุธที่ไอ้นี่ใส่อยู่มาฮีโร่ไอ้ดาบเนี่ยมันไม่สวยดูดิ ดูดิ กูเหตุผลเดียวเลยคือมันไม่สวยอะมึง
เห็นดาบไปนี่มาดับล่ม
อะควาฟอร์วิเนก็พอจะสวยอยู่แต่กูใส่นี่คือไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ อัญเชิญบัตรเครดิตครับ
ตอนนี้รอนิวอย่างเดียวเหรอ
นี่ชีวิตพี่ต้องไปทางนั้นเหรอ เราก็ต้องไปกดดูก่อนสักครู่นะ
หลุดกระจายสุดท้าย 80 โลไม่ออก
เฮ้ยเรามี 2 เท่าอยู่นะเว้ยทุกคน
แล้วมีสองเท่าอยู่แล้วยังเราตั้งแต่กลับมาเล่นเลยยังไม่ได้เติม
เอองั้นเดี๋ยวมาแป๊บนึง
<laughs>
เอลินนี่ฟอเรสเฮ้ยเด้งมา120แล้ว ค่อยๆเด้งว่ะ
อะไรมีกายค่อยๆเข้าด้วยเหรอ
ฮะเด้งมี600แล้ว เดี๋ยวต้องไปวิ่งหา
ไม่ต้องไปหาหมอแล้วอะ
เฮ้ยเด้งอีก1,960ละ
เพราะว่า เกลียดหมอฟัน
เด้งอีก3,960ละ
อะไรวะหน้ามึงเติมทั้งชุดเลย <chuckles> เติมรอแผ่นหน้าเหรอ
เด้งอีก6,560 เด้งอีก12,000แล้ว
เออ <chuckles>
ครบแล้ว เมื่อกี้เราเปิดมา30แล้วใช่ปะ ไปต่อ อา
มีการค่อยๆแลกด้วยอ่ะ
จ้า
<chuckles>
ไม่มันแบบมันต้องหลอกไงคิดว่าเรามีอยู่เท่านี้มันไม่เช็คไอ้เงินค่าเงินนั้นหรอกแบ่งให้ผม 20% หน่อยดิพี่
ตู้คอรีนไม่มีคูณสองผมก็โดนไป5,000เช่นกัน <chuckles> มาแล้ว
มาแล้ว อย่าเอาธนูมานะ มึงมีปัญหากับกูทุกรอบเลยไอ้ตู้เนี้ยมึงอย่านะ โอ้ยกูขัด80แล้วมั้งเฮียดาบพวกนั้น <laughs> มึงไม่ต้องให้กูแล้วก็ได้
ลึกเชียว
โอ้โห โอ้โหลึกจริง <laughs> เฮ้ยกูถามจริงๆเหรอ เฮ้ย
ยังน่าเศร้านะครับ ตัวก็ไม่เล่นดาบก็มา
กูตั้งแต่ในอดีตจนปัจจุบันไอ้เหี้ย เอ้ยก่อนเราจะไปคิดเรื่องปลดดาวเราต้องแฟชั่นก่อน <laughs> ไปต่อ ทองอ๋อไม่ใช่ธนูไง What the fuck มาก
ไอ้ดาบเนี่ยเหรอ ไม่ได้ใส่ให้รีลุกป่ะ
ไม่มันถืออยู่แหละ
อ๋อเหรอ
กลับไปดูฮะ
นึกว่าให้เอาแบบน้องน้องเตียมาถือ
มันอยู่ไหนวะ ดีเลกมันอยู่ไหน เนี่ยขัดสีด้วย <laughs> กูอยากจะให้มึงรู้ไอ้เกม <laughs> ว่ากูครบแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ต้องให้กูแล้ว เนี่ยกูครบแล้วเข้าใจไหม
ไม่รู้แต่พี่เจอใส่เท่จัดเหรอ
ขัดหาพอดีด้วย พอก่อน
ดิลุกเหรอถ้าอยากให้เท่อะไปซื้อแฟชั่นจบเลย
เฮ้ยมึงจะลึกทุกรอบเลยเหรอ นี่60แล้วปะ หรือยังไง ยังไงนี้ มึงก็ลึกไป เฮ้ยโอ้โหนี่เป็นครั้งแรกที่รู้สึกดีใจตั้งแต่เปิดแล้วได้สีดาวมา <laughs> น้องเหมาเหมานี่ <laughs> นักปรุงยา <laughs> เฮ้ยอยากได้ตัวพืชพอดีเลยในดาไม่มีคู่อ่ะ
เหยาเหยาไอ้สัส
<laughs> อยู่ทีมพืชไม่ได้
เที่ยงคืนครับเปิดแล้วไม่หลุดคุณภูบอก
ฮะ
กดตอนเที่ยงคืน
ตอนเที่ยงคืนเปิดแล้วไม่หลุดเลทอ่ะ อีก5 นาทีก็เที่ยงคืนแล้วนะหรือเรากดแค่นี้เราก็รอไว้ <laughs> รอเที่ยงคืน
ได้เหมือนกันเนาะ
เราต้องรอแบบกดรอบสุดท้ายตอนเที่ยงคืนป่ะเผื่อมันจะออกอันนึงก่อนอีกอันนึงก็หลังเที่ยงคืน <laughs> โลภได้เหี้ย
แหมเหมาเหมาพูดซะ
เฮ้ยมาแล้ว ได้แล้ว
เหมาเหมาแค่รู้จักเหมาเหมาไหมทุกคน หมอยาที่น่ารักที่สุดในโลก
ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวนะไอ้ระบบเกมเวนนี่คือมันรีเลยเหรอ
อืม
ไอ้สถุนนะกูนึกว่ากูจะไปเลือกธนูต่อได้ <laughs> พี่ต้องมีซิกวินไหม ประโยชน์ของน้องคืออะไร มีประโยชน์อะไรบ้างนอกจากน่ารักยืนอยู่ในตี
น้องเป็น damage
หรอ
มึงลองยังไงลองไปลองน้องด้วย ดองสักครึ่งปีได้แน่ๆตัว C6
ซิกวินหรือฟูรินะดีนะ เราเหลืออยู่แค่นี้เองอะ
คือน้องใช้เลือดเพื่อนไงใช่ไหม
น้องคนไหนอ่ะ
ฟูรินะไง เสียใจอายากาศตีบนอันติเบนเน็ตC6ไม่ได้อะ
ไม่เคยง่ายเลย ม่วงมาอีกแล้ว
นายต้องประกาศกร้าวนะว่าแบบฉันตัดสินใจแล้ว
กูตัดสินใจแล้วเนี่ยไม่เห็นเนาะโอ้โหโรซาเลียมาเพียบ
<laughs>
ไอ้เหี้ยปลด20แล้วบ้างโรซาเลียเนี่ย
หมาคู่ หมาเบิ้ล
โอ้โห มึง ฮัลโหลเฮ้ยเอา งานค้า รูด โอ้โหได้แค่17เนี่ยนะ ให้น้อยจังมาเบิ้ลเลยมาเบิ้ลที มาเบิ้ลว่ะ นั่นน่ะมึงเห็นไหมมันไม่ได้มีลูกเดียว <laughs> เฮียหลอกตัวเองเข้าไป น่าจะไม่เบิ้ลแล้วล่ะ <laughs> เชี่ยกูตกใจหมดเงาไม่ใช่เมื่อกี้ โอเค ไม่มาหรอ โอ้
<laughs>
ต่อเลยปะโอ้โหไม่ เหมือนเราจะหมด การไอ้นี่แล้ว กดหนึ่งแม่งก็ได้ ถ้ามันจะมามันก็ต้องมาใช่ไหม
เชื่อมั่นเหมือนอาร์คไนท์อะกดหนึ่งอะก็มา เท็กซัสอะ
นี่
พิสูจน์มาแล้ว
กูไม่เชื่อเหรอนี่กูกดอยู่เนี่ย
คนละค่าย <laughs>
<laughs> นี่ไง ฟ้า
C1เก็บเต็ม450 stack
ฮัลโหล
บวก 112.5% damage bonus เหรอ
โอ้โห ปลาอื้อเลยมึงอุ้ยอะม่วง
กดไปด้วยแรงศรัทธา
จบไปด้วยแรงศรัทธาแล้วเหมือนกันตอนนี้เฮ้ยมันเหลือเม็ดหนึ่งว่ะ <laughs> เนี่ยแหละแรงศรัทธาของข้าเขาว่าเม็ดสุดท้ายเนี่ยแหละมันจะได้เสมอ พอเกมรู้ว่าเราหมดตัว <laughs> ไม่ไอ้เหี้ยไม่จริง
<laughs>
ไปถึงไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ <laughs> ไปถึง2ไม่ได้อ่ะ <laughs> เศร้าเลย สมเสร็จทันที
ก็ทำ quest ทำนู่นทำนี่อ่ะเดี๋ยวก็ได้แหละ
ปรับแต่งเอง อะไรคือปรับแต่งเอง กูสตาร์โฮป ต้องจัดเซตไง <laughs> สมใส่ทันทีแม่งจับคู่ด่วน
<chuckles> เอางี้เลยเหรอ อะไรอ่ะมึงฟาร์มมาแล้วด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยฟาร์มรอเลย